วันนี้เรามีน้ำหอมอยู่รุ่นหนึ่งนะครับที่เราอยากจะแนะนำนะครับ ตัวนี้เราเคยพูดถึงไปแล้วด้วยนะครับ และก็มีหลายคนอยากให้เราพูดถึงตัวนี้อย่างมากทีเดียวนะครับ วันนี้เราพูดถึงน้ำหอมจากฝรั่งเศส House นี่ก็คือ Initio และแน่นอนครับ วันนี้เราพูดถึง Oud for Greatness สวัสดีครับผมบุ้งนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ channel ของเราคือ Gentlebear นะครับ channel ของเราจะรีวิวสิ่งที่น่าสนใจนะครับนำมาทดสอบนะครับรีวิวแน่นอนครับรวมถึงสรุปให้คุณได้ฟังว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างในสิ่งที่เราจะพูดถึงนะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้เราจะพูดถึงน้ำหอมจากฝรั่งเศสตัวหนึ่งนะครับจาก House ที่ชื่อว่า Initio จริงแล้วเราเคยพูดถึง Initio ไปแล้วใน EP ที่ 5 นะครับในน้ำหอมที่มีชื่อว่า Psychedelic Love ซึ่งทุกๆ ครั้งนะครับเวลาเราพูดถึงน้ำหอมตัวไหนเป็นเริ่มต้นเนี่ยเราจะนำเรื่องราว story เขาต่างๆ หรือว่าประวัติศาสตร์ของเขานะครับหรือว่าเกร็ดของเขาเนี่ยมาสอดแทรกอยู่เสมอนะครับแต่ตัวนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 เราพูดถึง Initio แล้วนะครับฉะนั้นเราจะไม่พูดถึง story ของเขาละกัน แต่คุณสามารถติดตามได้ใน EP ที่เราได้แปะไว้ให้คุณได้ดูนะครับคุณสามารถย้อนไปฟังในคราวนั้นได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าคุณอยากรู้ story ของเขานะครับเอาละครับวันนี้อย่างที่รู้กันเราจะพูดถึง Oud for Greatness นะครับสำหรับมือใหม่ครับกลิ่นอูดก็คือกลิ่นของน้ำมันหอมจาก agarwood หรือว่าไม้กฤษณานั่นเองครับไม้ชนิดนี้มีปลูกเฉพาะในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือละแวกบ้านเรานี่เองเลยครับมีปลูกกันมากครับในอินโดนีเซีย มาเลเซีย ลาว เขมร เวียดนาม กัมพูชา และไทยบ้านเรานี่เองเลยครับแต่ละที่มักมีเอกลักษณ์ของกลิ่นเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไปคำว่าอูดมีที่มามาจากภาษาอาหรับิกที่หมายถึงไม้กฤษณาซึ่งคนอาหรับนิยมนำมาจุดในบ้านเรือนของคนชั้นสูงนะครับเพื่อให้บรรยากาศในบ้านมีความหอม ก่อนถึงยุค 80 นะครับจะได้รับความนิยมจนนำมาใช้ในอุตสาหกรรมน้ำหอมครับปัจจุบันอูดจัดเป็นวัตถุดิบอีกหนึ่งตัวในวงการน้ำหอมที่มีราคาสูงมากนะครับมีราคาแพงที่สุด นิตยสาร Forbes เคยรายงานเมื่อปี 2019 ว่าอูดชั้นดี มีราคาสูงถึง 5,000 เหรียญสหรัฐต่อครึ่งกิโล หรือกิโลละ 300,000 กว่าบาท ปัจจุบันได้ข่าวมาว่าบางครั้งนี่ 1 กิโลขายได้ประมาณ 4-5 แสนบาทเลยทีเดียวครับ Oud for Greatness ตัวนี้นะครับเป็นน้ำหอมใน Oriental Woody Spicy นะครับอยู่ใน Collection Black Gold Project นะครับจริงๆแล้ว Oud นี่เป็นน้ำหอมที่ได้รับความนิยมในอาหรับ แต่ตัวนี้มาตีความในแบบทางตะวันตก จะได้ง่ายๆว่าเป็น East Meets West ก็ว่าได้นะครับจริงๆแล้วน้ำหอมนี่มีความแบบชัดเจน character น้ำหอมมีความชัดเจน แล้วก็ดึงดูดใจเป็นยูนิเซ็กนะครับแต่จะเอียงไปทาง masculine แต่ถามว่าผู้หญิงใช้ได้ไหม ผมตอบว่าใช้ได้แน่นอนครับ คุณจะได้ look มั่นใจแนวสาว strong นั่นเอง สำหรับตัวนี้นะครับประกอบไปด้วยโน้ตหลักต่อไปนี้ครับ top note จะเป็น saffron ลูกจันเทศลาเวนเดอร์ พอมาถึง middle note จะเป็น oud wood ธรรมชาตินะครับน้ำมันสกัดจากไม้กฤษณา base note จะเป็นพิมเสนและมัส
แน่นอนครับวันนี้เราจะมารีวิวกลิ่นของเจ้าตัวนี้กันนะครับเหมือนทุกครั้งครับเราได้ฉีดไว้ล่วงหน้าแล้วเพื่อจะพูดถึงในช่วงของกลิ่น dry down ให้คุณได้ฟังนะครับแต่ช่วงเริ่มต้น top note นี่เราจะมารับรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ชัดเจนมากครับเขาเปิดตัวเหมือนที่โน้ตเขาบอกไว้เลยคือเป็น saffron นะครับ แต่มันมีความเป็น ยายานะผมว่ามีกลิ่นยายาใครรู้สึกเหมือนกันบ้าง หลังจากนั้นผมจะใช้คำว่าอะไรเดียวมันจะให้ความเหมือน สว่าง มัน sparkling อ่ะง่ายๆนะคุณนึกถึงคำว่า sparkling นะมันสว่างแบบ แต่มันไม่แปลบนะมันแบบมันไม่บาดอะในความรู้สึกผมนะมันจะค่อนข้างจะนุ่มนวล blend มาค่อนข้างที่จะดีเลยเยี่ยมมาก คนมักจะเอาเขาไปเทียบกับ540นะครับ ว่ามันมีความเป็น saffron เหมือนกันด้วยความที่เป็น saffron bomb กลิ่นของเขานะผมว่านะแต่ว่า มันไม่ คือตัวนี้มันจะ spicy แต่มีความนุ่มนวลมากกว่า มันจะกลิ่นออกมาได้ อบอุ่นมากกว่านะครับแล้วก็คุณอย่าคิดว่าคุณซื้อตัวนี้คุณจะได้540อีกตัวนะไม่ใช่นะมันอาจจะไว้เดียวกันแต่ว่ามันคนละอย่างกันเลยทีเดียวนะมันไม่ใช่แบบนั้น จริงๆแล้วกลิ่นของมันเนี่ยมันจะมีความเป็นลาเวนเดอร์แล้วก็ลูกจันเทศออกหวานๆอยู่แป๊บหนึ่ง แต่หลังจากนั้นนะผมก็กลับไปได้กลิ่น saffron ที่แบบมายึดพื้นที่ของเขาทั้งหมดเลยแล้วแบบ ยาวๆไปเลยครับ มาถึงช่วงกลางเขานะครับ middle note นะครับแน่นอนมีความเป็น woody ออกแนวอบอุ่นอบอุ่นนะครับ จริงๆแล้วผมได้กลิ่นหนังนะถึงแม้ว่าในโน้ตเขาจะไม่มีหนังเลยก็ตาม คือผมว่ามันเป็นอูดที่ค่อนข้างจะสุภาพคือมันไม่สาบอ่ะไม่ stinky ไม่มีความเป็นสาบสาบแบบ animalic เลย และเขายังเป็น อูดแบบอูดแห้งๆอ่ะ แต่มัน synthetic นะผมว่ามัน มีความ synthetic อยู่ก็คือถึงแม้เขาจะเคลมว่ามันเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติก็ตามนะ แต่สำหรับใครที่เป็น oud lover เนี่ยผมว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อูดมันน้อยไปมันเรียกว่ามันเป็นระดับเริ่มต้นเลยก็ว่าได้สำหรับคนที่จะเริ่มเข้าสู่วงการอูด
คือกลิ่นของมันเนี่ยจะเป็นอูดตั้งแต่ต้นจนจบเลย ชัดเจนตรงไปตรงมาแน่นอนและ character กลิ่นของมันนี่ออกแนวอบอุ่นหอมหวานและหรูหราอย่างแน่นอนครับ มาถึงช่วงสุดท้ายครับช่วง base note ของเขา คือมันมีความเป็นพิมเสนมัสลองอยู่เบาบางเบาๆเรียกว่า แทบจะไม่รู้สึกเลยนะในส่วนตัวผมนะ แต่ว่ามันมีความเป็นอูดและก็ saffron ตั้งแต่ต้นจนจบเรียกว่าอยู่กันไปยาวๆเลยนุ่มนวล คือกลิ่น base มันผมชอบมากนะช่วงสุดท้ายผมว่ามันคือที่สุดแล้วผมว่า ตัวเนี้ยผมให้ช่วง base นี่คือ the best อีกตัวหนึ่งเลยครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับมันเหมาะกับหน้าหนาวเราเคยจัดอันดับน้ำหอมหน้าหนาวแล้วเขาคืออันดับที่1แน่นอนมันเหมาะกับหน้าหนาวชัวร์ๆแล้วครับเรียกว่าหาโอกาสใช้ยากมากเลยทีเดียวนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณจะใช้กลางวัน ในบ้านเราเนี่ยผมแนะนำเลยว่าไม่เกิน2สเปรย์เพราะกลิ่นบางทีเนี่ยอูดเนี่ย มันพูดยากอะ่ะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นกีฬากลางแจ้งเนี่ยพวกกอล์ฟเนี่ยผมขอให้ลืมไปเลยที่คุณจะใช้น้ำหอมตัวนี้แต่ถามว่าใช้ตอนไหนได้ถ้าเกิดคุณไปงานสำคัญยามค่ำคืนไปงานเลี้ยงปาร์ตี้ยามค่ำคืน 3-4 สเปรย์พอนะครับ และที่สำคัญถ้าเกิดคุณไปเดท อันเนี้ย ผมแอบกระซิบเลยว่าอย่านะอย่าเพราะว่า คู่เดทของคุณอาจจะไม่ชอบอูดก็ได้เดี๋ยวจะพังกันไปก่อนนะครับ เจ้าน้ำหอมตัวนี้ครับ Oud for Greatness ตัวนี้นะครับเป็นน้ำหอมแนวเรียกว่าโฉงฉางมากๆในความรู้สึกผมคือมันจะชี้ตำแหน่งแล้วคุณอยู่ตรงไหน across the room คือมันเรียกว่าระดับฟุ้งกระจายข้ามห้องกันไปเลยทีเดียวมันมีความโดดเด่นและชัดเจนในตัวน้ำหอมอย่างมาก character ของมันนี่มีความฟุ้งกระจายฝรั่งเขาใช้คำว่า punch เลยครับแบบนี้ 3-4 ชั่วโมงและ sillage ของมันเรียกว่าระดับโหดๆกันไปเลย 6-8 ฟุตมันยังมีความหวานแล้วก็มีความอุ่นๆในอากาศอย่างแน่นอนครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามันเป็นระดับ Beast Mode นะครับอย่างที่เราเคยพูดถึง EP ก่อนหน้าไปแล้วนะครับตอนจัดอันดับน้ำหอมหน้าหนาวมาระดับ 12 ถึง 15 ชั่วโมงครับถ้าเกิดว่าคุณฉีดมันบนเสื้อเนี่ยบางทีอยู่เป็นวันแล้วบางทีคุณเผลอซักแล้วบางทีมันยังกลิ่นติดเป็นสัปดาห์เลยก็เป็นได้ และที่สำคัญมันค่อนข้างจะ intense นะครับมันมีความเข้มข้นอย่างมากบางทีคุณอาบน้ำแล้วคุณยังได้กลิ่นมันอยู่เลยครับ เอาละครับเราจะมาสรุปน้ำหอมตัวนี้กันนะครับ Oud for Greatness นะครับจริงๆน้ำหอมตัวนี้นะครับออกแนวอบอุ่นนุ่มนวลหวานหวาน มีความลึกลับ มีความหรูหรามีความเซ็กซี่ครับตัวนี้แน่นอน จริงๆแล้วน้ำหอมตัวนี้นะครับถูกจัดอันดับว่าเป็นน้ำหอมระดับเซ็กซี่ต้นๆของทางฝั่งตะวันตกเลยทีเดียวนะครับเรียกว่ามีการปรุงมา balance ออกมาอย่างดีมากๆมี performance ระดับโหดๆเลยทีเดียวนะครับเป็นตัวที่ดีที่สุดของ Initio แม้ว่าอูจะออกแนว aroma synthetic ไปหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่า blend ออกมาอย่างชาญฉลาดนะครับอันนี้เรียกว่าต้องยกเครดิตให้กับผู้ปรุงนะครับซึ่ง Initio ก็ไม่ได้เคยบอกว่าเป็นใครนะครับคือให้เครดิตทีมงานทั้งทีมแต่ไม่รู้ว่าใครปรุงกลิ่นไหนมั่งนะครับ ภาพรวมกลิ่นนี้มีความนุ่มนวลครับอบอุ่นกลมกล่อมลงตัวอย่างที่เคยบอกไปอยู่เสมอนะครับคุณภาพเรียกว่าเกินมาตรฐานกันเลยทีเดียวเฉลี่ยและเมื่อเทียบกับน้ำหอมในตลาดทั่วไปครับ รู้สึกได้ถึงความเป็นงาน craft ชั้นดีเลยทีเดียว กลิ่นอาจจะไม่ unique นะครับในสายตาของนักเล่นน้ำหอมระดับซีเรียส ค่อนไปทางโอ s คูลซะด้วยซ้ำไปครับแต่สำหรับคนทั่วไปแล้วมันดึงดูดความสนใจได้อย่างแน่นอนนะครับ เจ้าอูตัวนี้ผมถือว่ายังเป็นอูที่ใช้งานง่ายอยู่นะครับกลิ่นของเขาอย่างที่บอกว่ารวมๆแล้วคือมีความนุ่มนวลสุภาพหรูหราไม่มีกลิ่นสาบเลยกระจายตัวนี่ถือว่าดีมากๆนะถ้าเทียบกับ Tom Ford Oud Wood แล้วตัวนี้ถือว่าราวกว่ามาก Tom Ford Oud Wood เนี่ยเขาทำมาเรียกว่า projection นี่เป็นระดับต่ำนะครับคือเขาเป็นออร่ารอบๆตัวเท่านั้นเองถ้าเทียบระดับความเป็นอูดแล้วเนี่ยถือว่าตัวนี้สูงกว่า Tom Ford Oud Wood นะครับแต่ก็ยังมีความใช้งานง่ายอยู่แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนอูดแล้วก็ตัวนี้ถือว่ามันอาจจะไม่ได้โดนใจคุณนักอย่าลืมนะครับว่า มันทำมาเพื่อฝั่งตะวันตกมันคงจะไม่ใช่แบบแนวตะวันออกกลางขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดคุณเป็นแฟนอูดอย่างแท้จริงแล้วคุณอาจจะไม่ค่อยปลื้มกับมันก็ได้ครับ ทิ้งท้ายนิดนะครับจริงๆแล้ว เจ้าน้ำหอม Oud for Greatness ตัวนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนที่ดมนะครับหรือคนที่ใช้ จริงๆถ้ามองในภาพรวมแล้วเนี่ยมันน่ะดีทั้งหมดเลยแต่บอกก่อนนะครับมันต้องเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์การใช้น้ำหอม niche มาก่อนหรือว่ามีการ train nose มาก่อนนะครับหรือว่าผ่านน้ำหอม niche มาพอสมควรหรือว่าคุณเคยผ่านอูดมาพอสมควรแล้วคุณจะต้อง ชอบมันอย่างแน่นอนจริงๆแล้วกลิ่นมันออกจะหลากหลายมากถ้าพูดถึงนะครับแล้วแต่คนที่ได้กลิ่นหรือว่าคนที่ชื่นชอบยิ่งในเมืองไทยเนี่ยผมบอกเลยว่าเอฟเฟกต์มันอาจจะต่างจากที่ต่างประเทศนะครับบางคนอาจจะได้กลิ่นเหมือนสาบเหม็นเขียวๆบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันกลิ่นมันออกแนวเซ็กซี่นะบางคนออกแนวหรูหราสุภาพมันหลากหลายมากๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการอูดที่มีความ projection ดีๆที่มัน เรียกว่ามันระดับข้ามไปขั้นของ Tom Ford Oud Wood ผมเชื่อว่าคุณต้องเลือกตัวนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของ EP เราในวันนี้กับ Oud for Greatness นะครับถ้าคุณชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมถึงกดกระดิ่งและอย่าลืมคอมเมนต์ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจของเราและทีมงานมากๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ